ใครจะเป็นสมาชิกคนต่อไปของวง EXO ที่จะได้เดบิวต์ผลงานเพลงเดี่ยว มาที่การเดบิวต์ดีกว่านะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ comeback หลายๆวงเรียกว่าเยอะมากในช่วงนี้เหมือนอัดอั้นกันมาจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะฮะมาที่หนึ่งสมาชิกวง
อืม <laughs> ใช่ๆ
EXO เมื่อกี้เราอ่านในไฮไลท์นะเราอ่านว่า
ครับ
Kai จะเดบิวต์โซโล่อัลบั้ม
อ๋อ <chuckles> เอ๊ะใครแล้วใคร
เราอ่านว่าใครนะฮะอันนี้ก็เป็น
เออ <chuckles>
การแซวกันเนกอะไหมเวลาถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนๆ
ครับอืม
EXO เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เขาแซวกันใครคือเขาเนี่ยชื่อ Kai นะฮะสมาชิกวง
อา
EXO นะฮะล่าสุดนี้ก็เตรียมจะเดบิวต์นะฮะเป็นอัลบั้มโซโล่อัลบั้มแรกของเขาครับ ฟังข่าวนี้ให้ดีนะฮะ Kai คือชื่อนะฮะ <laughs> ช่วงนี้นะฮะมีข่าวไอดอลเตรียมปล่อยผลงานเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวออกมากันหลายคนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Kai แห่งวง EXO ครับก็ได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการเดบิวต์อัลบั้มในฐานะศิลปินเดี่ยวแน่นอนโดยแหล่งข่าววงในได้เผยว่าในขณะนี้ครับ Kai เองเนี่ยกำลังทุ่มเทเวลาที่มีทั้งหมดไปกับการทำเพลงในอัลบั้มใหม่ซึ่งก็เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของตัวเองด้วยแหละครับโดยเดบิวต์อัลบั้มของ Kai นะฮะก็จะวางจำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดบอกครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็กว้างมากนะครับเพราะว่าก็หมายความว่าอีกครึ่งปีที่เหลือเนี่ยของปี 2020 เขาสามารถปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาช่วงไหนก็ได้ครับ
ส่วนงานเดบิวต์ของ Kai นะครับจะเป็นอัลบั้มเดบิวต์ชุดแรกหลังจากที่ Kai เดบิวต์ในฐานะสมาชิกของวง EXO มาเป็นเวลาถึง 8 ปี โดยที่ผ่านมาครับสมาชิกวง EXO ที่ผ่านการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวมาแล้วเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น Baekhyun Chen นะครับ Suho แล้วก็ Lay ด้วย ส่วนทาง SM Entertainment ครับหลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่า Kai จะทำงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวออกมาทาง SM ก็มีการยืนยันข่าวนี้แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการทำงานเพลงของตัวเองอยู่จริงๆ และจะมีการออกมาเผยรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อทุกอย่างพร้อมครับ
นะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะเพราะบางคนก็อาจจะเตรียม plan เข้ากรมกันนะฮะก็ต้องมาเป็นผลงานเดี่ยวกันก่อน
ใช่ แต่ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยคือความสามารถนี่คือแน่นมากสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวแบบง่ายๆเลยทีเดียว
เนาะ ใช่ แล้วเผลอแป๊บเดียว EXO เดบิวต์มา8 ปีแล้ว
โอ้เร็วมากนะ
<sighs> พวกเราก็ <laughs> ไปตามวัย
<laughs> อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลยพัด
<laughs>